เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยพร้อมที่ดินทำเลดีกว้างๆครับด้านหน้าติดถนนคอนกรีตเดินทางสะดวก ราคาไม่แพงครับ 890,000 บาทนั่นเองเข้ามาจากถนนใหญ่นิดเดียวครับ มองเห็นหน้าปากซอย ตัวบ้านพร้อมอยู่ได้เลยครับ สวยสะอาด เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครับ ห่างจากถนนใหญ่เข้ามาเมื่อกี้แค่ 30 เมตรนะครับ 30 เมตร ด้านหน้ามีรถบัสผ่านตลอดนะครับ เข้าเมืองสะดวกสบาย เดินทางสะดวกสบาย ใกล้ตลาด ใกล้ร้านค้า ใกล้แหล่งชุมชน ใกล้เซเว่นนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วย 890,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาชี้เป้าหรือซื้อมาจำ ฝากกดถูกใจให้ด้วย บ้านเดี่ยวพร้อมที่ดินนะครับ ราคาสุดคุ้ม แปลงนี้อยู่ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ 45 ตารางวาครับ ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนครับ ใกล้ทางไปดอยอินทนนท์นะครับ ถนนด้านหน้าคือเส้นเชียงใหม่ฮอด สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ